ค่ะก็ขอสวัสดีผู้ปกครองนะคะ ค่ะวันนี้ เราเรียนเรื่อง การบวกเศษส่วนนะคะ การบวกเศษส่วน มีวิธีการดังต่อไปนี้นะคะ สมมติว่า ครูให้ เศษส่วนมาให้โจทย์มา1ข้อ นะคะ ข้อ1 2ส่วนด้วย5บวกเศษ3ส่วนด้วย4นะคะ ขั้นตอนแรกเลยขั้นตอนแรก เราจะต้อง ทำให้ส่วนมันเท่ากันก่อนเสมอนะคะ คล้ายๆกับการเปรียบเทียบเศษส่วนที่ผ่านมาที่ครูเคยพาทำให้ส่วนมันเท่ากันนะคะให้ตัวส่วนมันเท่ากันก่อน ค่ะ วิธีทำนะคะเวลานักเรียนเขียนลงในสมุด อย่าลืม เขียนวิธีทำแล้วก็ขีดเส้นใต้ให้ครูด้วยนะคะ อันดับแรกเลยเราลอกโจทย์มันลงมาก่อน ลอกโจทย์มันลงมาก่อนเศษ2ส่วนด้วย5บวก เศษ3ส่วนด้วย4นะคะ ต่อไป เราจะทำมันให้เป็นคูณไขว้ เราจะให้มันเนี่ยเอามาคูณไขว้กัน อย่าลืมใส่เครื่องหมายแบบนี้ถ้าเราลืมมันอาจจะทำให้เราลืมได้ว่าเราต้อง เอามันไปคูณไขว้นะคะ ทีนี้เรามาตั้งคูณเหมือนเดิม ยกตัวแรกมาก็คือ2ส่วนด้วย5มา มีวิธีคูณนะคะมีวิธีคูณเพราะว่าเราจับมันไปคูณไขว้เศษ2ส่วน5คูณกับอะไรคะ กับ4นะคะกับ4ถ้าคูณข้างบนแล้วต้องคูณข้างล่างด้วยเสมอ เครื่องหมายบวกยังอยู่เหมือนเดิมเรายังไม่ได้ไปทำอะไรมันมันยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ยกตัวที่2มาตัวที่2คือเศษ3ส่วนด้วย4คูณกับอะไรคะตัวข้างหลัง คูณกับ5นะคะคูณกับ5ทั้งบนและก็ล่างทั้งตัวเศษและก็ตัวส่วนนะคะทีนี้เรามาหาผลคูณ กัน ดูตัวแรกเลยก็คือตัวนี้นะคะ ตัวนี้2คูณ4ได้เท่ากับ8นะคะ ได้เท่ากับ8ส่วนด้วย5คูณ4 5คูณ4ได้เท่าไหร่คะ20นะคะได้20วิธีบวกยังอยู่เหมือนเดิมเพราะเรายังไม่ได้ทำอะไรมัน วิธีบวกยังอยู่เหมือนเดิม ตัวที่2ตัวข้างหลัง3คูณกับ5เป็น15นะคะส่วนด้วย4คูณ5เป็น20เราเห็นไหมคะมีอะไรเท่ากันแล้ว มีอะไรเท่ากันแล้ว ตัวส่วนเท่ากันแล้วนะคะตัวส่วนเท่ากันแล้วเราเขียนรอเลย เราเขียนตัวส่วนมันรอเลยมันเท่ากันแล้วเราก็ยกตัวนั้นแหละลงมาเขียนได้เลย ก็คือ20นะคะเป็นส่วน20ทีนี้มาดูตัวข้างบน พิจารณาตัวเศษนะคะทีนี้เมื่อส่วนเท่ากันแล้ว ให้เอาตัวเศษมาบวกกันได้เลยเราก็จะได้เป็น8บวก15เท่ากับ23นะคะ23อันนี้ก็คือคำตอบเราตอบแบบนี้ได้ไม่ผิดนะคะไม่ผิด แต่ มันเป็นเศษส่วนเกินเพราะฉะนั้นเมื่อมันเป็นเศษส่วนเกินปุ๊บ เราจะต้องไปแปลง ร่างให้มันกลายเป็นอะไรคะเราเรียนไปสัปดาห์ที่แล้ว สัปดาห์ที่ก่อนนู้นสิไม่ใช่สัปดาห์ที่แล้วเราไปแปลงร่างมันให้มันเป็น จำนวนคละ นะคะจำนวนคละ แปลงร่างให้มันเป็นจำนวนคละก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ให้นักเรียนไป หัด ทำเอาเองนะคะอันนี้ซึ่งครูสอนไปแล้วครูจะขอลัดไปเลย มันก็จะได้เท่ากับ เศษหนึ่ง ไม่ใช่เศษหนึ่งสิ1เศษ3ส่วน20นะคะอันนี้เสร็จแล้วเสร็จของจริงเลยตอบแบบนี้นะคะ คำตอบที่ถูกต้อง ครูให้ตอบแบบนี้ถ้าเป็นเศษส่วนเกิน ให้นักเรียน แปลงร่างมันให้มันเป็นจำนวนคละทันที ให้แปลงร่างมันเป็นจำนวนคละทันทีนะคะ อันทีนี้มาดูตัวอย่างที่สอง ตัวอย่างที่สอง ตัวอย่างที่สองนะคะ ข้อ2เอาเป็นอะไรดี3ส่วนด้วย7บวกเศษ2ส่วนด้วย5นะคะ3ส่วนด้วย7บวกด้วยเศษ2ส่วนด้วย5เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำ ให้เรายกอะไรลงมาก่อนคะ ยกโจทย์ลงมาก่อนนะคะ ยกโจทย์ลงมาก่อน นี่คือโจทย์มันยกลงมาก่อน ขั้นต่อไปเอามันไปทำอะไรกัน เอามันทำอะไรกัน คูณไขว้นะคะ คูณไขว้ปุ๊บเรามาแทนค่ามัน เรามาแทนค่า3ส่วน7คูณด้วยอะไรคะ คูณด้วย5นะคะ คูณด้วย5เครื่องหมายบวกอยู่ไหม อยู่เหมือนเดิมนะคะ ทีนี้ยกตัวที่2มา เศษ2ส่วน5คูณด้วยเท่าไหร่คะ คูณด้วยตัวส่วนก็คือ7นะคะ คูณด้วย7ทีนี้มาหาผลคูณมัน มาหาผลคูณ3คูณ5เท่ากับ15นะคะ แล้วก็7คูณกับ5เป็น35นะคะ เครื่องหมายบวกอยู่เหมือนเดิม ตัวข้างหลัง2คูณ7ได้14ส่วนด้วย5คูณ7เป็น35เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้ว ตัวส่วนเท่ากันแล้ว ให้เราทำอะไรไว้เลยนะ ให้เราเขียนตัวส่วนรอเลยนะคะ เขียนตัวส่วนรอเลย หลังจากนั้นให้เอาตัวเศษไปทำอะไรกันคะ เนี่ยตัวเศษตัวเนี้ยสองตัวเนี้ยไปทำอะไรกัน ไปบวกกัน ได้15บวก14เป็น29นะคะ29เสร็จแล้วทีนี้ดูคำตอบมันสิดูคำตอบมันเป็นเศษส่วนแท้แล้ว นั่นก็คือตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วน นั่นคือเศษส่วนแท้ ถ้ามันเป็นเศษส่วนแท้แล้ว เราไม่ต้องทำให้มันเป็นจำนวนคละนะคะ ไม่ต้องทำให้เป็นจำนวนคละ แต่ถ้าเป็นเศษส่วนเกินแบบข้อนี้ ให้เราแปลงร่างมันให้เป็นจำนวนคละก่อนนะคะสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ ให้นักเรียนฝึกเยอะๆ เดี๋ยวครูให้การบ้านไป10 ข้อนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ